เอามาถึงนี่เลยพอหนุ่มบอยปกรณ์แล้วใช่ไหมจะเป็นใครไปไม่ได้
ใครคะ
นอกจากสาวมากกี้
ต้องมาเนาะ
นะต้องมาคู่นี้เป็นคู่จิ้นที่กำลังดังมากๆเลยนะคะก็บอกว่าสาวมากกี้นี่นะคะก็มีธุรกิจใช่ไหม
ค่ะ จ้า
เปิดร้านไอศครีมอย่างนี้นะกับโยเกิร์ต
คุณนุ้ย
คุณนุ้ยด้วยคุณนุ้ยของเราแล้วก็เป็นพิธีกรกับงานนี้นะคะเป็นงานSME
ค่ะ
ยั่งยืนที่สาวนุ้ยสุจิราของเราไปทำหน้าที่พิธีกร
ค่ะ
นะคะก็ถามถึงน้องมากกี้เนี่ยเจอมากกี้ก็ต้องถามหน่อยเอ้ยมากกี้จ๋าหรือยังไงทำร้านคู่กับหนุ่มบอยไอศครีมโยเกิร์ตแล้วเนี่ยแล้วมากกี้เองเนี่ยก็ทำร้านขายเครื่องประดับใน Instagram ด้วย
ค่ะ
แล้วคิดจะร่วมหุ้นกับหนุ่มบอยทำร้านอาหารอีกไหมเพราะเห็นหนุ่มบอยบอกจะทำร้านอาหารจะทำด้วยกันอีกหรือเปล่ารวมถึงยังไม่จบกับเรื่องนี้ค่ะเรื่องที่ผู้ใหญ่นะคะทางช่องเรียกนักแสดงของช่องไปอบรม
ใช่ใช่
เรื่องของการมีวินัยในการทำงาน
ค่ะ
นี่ว่าเป็นอย่างไรไปฟังสาวมากกี้ดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
ที่จริงทางช่องเชิญทุกคนค่ะ การอบรมของทางช่องก็เหมือนบริษัททั่ว ๆ ไปเนาะที่ก็จะมีการอบรมพนักงาน
การวางตัว
แต่ว่าในแต่ละงานแต่ละสาขามันก็แตกต่างกันไป ก็จะมี หลาย ๆ อย่างที่เราเอาสามารถปรับเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ มันก็คงอาจจะมีแต่ว่ากี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่ายังไงแต่ว่าอาจจะมีเลยเอามาเป็นหัวข้อในการที่ สอนคนอื่น ๆ ที่ยังไม่ได้มีประสบไม่ได้ประสบปัญหานี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาบอกเฉยๆว่าเดี๋ยวจะมีทำร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามาบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะทำร้านอาหารนะ
ทำด้วยกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่เพราะอันนี้คือเขาก็ทำในกลุ่มเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นภาระให้กองเชียร์
อย่าเป็นภาระให้กองเชียร์
ใช
ให้กับ่ชาวจิ้นอีกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ แสดงว่าเราก็อ่านเหมือนกัน
ได้อ่านค่ะส่วนถ้าเป็น ในรูปของเราส่วนมากก็จะไล่อ่านหมดนะ
อ่า
ใครฝากร้านอะไรก็อ่าน <laughs> เราเป็นแบบนี้มันก็โอเคดีอะค่ะ ใช่ ก็สนิทกันแบบพี่น้องก็สบายใจดีสมมติสำหรับคนอื่นๆ มันมีแค่สองคำตอบอะว่าใช่กับไม่ใช่ แต่ว่าสำหรับตัวกี้เองเรื่องอนาคตมันเป็นอะไรที่มันเราไม่สามารถคาดเดาได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากที่จะกำหนดอนาคตโดยตัวเราเอง เพราะถ้าสมมติมันไม่ได้แบบเป็นไปในทางที่เรากำหนดเอาไว้ เดี๋ยวจะหาว่าแบบว่าเราผิดคำพูดหรืออะไรอย่างนี้ แต่ว่าคือก็ไม่ได้หมายความว่า
เป็นไปไม่ได้
มันจะเป็นไปไม่ได้หรือมันจะต้องเป็นไปได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันก็เป็นเรื่องของอนาคตก็ต้อง ดูในอนาคต
ก็ตอบเหมือนกันนะ
เอ๊ะ เหมือนกันแต่เอ๊ะ
เหนื่อยอ่ะ
จุดๆอ่ะ